สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของ present simple tense กันเนาะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของ present simple tense นะคะ เราจะมาดูเรื่องของ definitions หรือคำศัพท์เฉพาะของมันที่ครูอยากให้เด็กๆต้องทำความเข้าใจก่อนเรียน tense ทุก tense นะ อ่ะ นั่นคือคำแรกคือคำว่า present present นะคะ ในบริบทนี้เราจะใช้แทนคำว่าปัจจุบัน โอเคเนาะ ต่อไป past past อยู่ในบริบทที่เป็นอดีตนะคะ แล้วก็ future ก็คือในบริบทที่เป็นอนาคตนะคะ ที่มาของชื่อนี้ล่ะทำไมถึงชื่อว่า present simple tense ที่มาของมันก็คือ present แปลว่าปัจจุบัน ดังนั้นโครงสร้าง present simple tense นะคะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนที่กำลังพูดอยู่ หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ มาเดี๋ยวครูจะพามาดูตัวอย่างของ positive sentence หรือประโยคบอกเล่านะคะ ในรูปแบบของประโยคบอกเล่าเนี่ย โครงสร้าง present simple tense จะประกอบไปด้วยประธานค่ะลูก verb ช่องที่ 1 นะคะ และตามด้วย object หรือว่า complement ก็ได้นะคะ ในที่นี้ประธานเราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเรียกว่าพหูพจน์หรือ plural ก็คือคำว่า they I you we they ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าเอกพจน์หรือ singular เรียกว่า he she it สามคำนี้ ทำไมเราต้องรู้ถึงประธานและกริยา เพราะว่าประธานที่เป็น plural verb จะไม่เติม s นะคะ แต่ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์ อย่างเช่น he she it verb ที่ตามหลังประธานกลุ่มนี้จะต้องเติม s ในโครงสร้างของ present simple tense นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคที่เป็น plural กับ singular plural คืออะไร plural คือพหูพจน์ อย่างเช่น I you we they ประโยคนี้อย่างเช่น I like you we like you they like you เห็นไหมคะ ไม่มี verb ตัวไหนที่เติม s เพราะประธานเป็นพหูพจน์ ต่อมาในกลุ่มของ singular ก็คือกลุ่มสีฟ้าตัวนี้ มีประธานที่เป็นเอกพจน์อยู่ 3 ตัวคือ he she it ประโยคเดียวกันเลย he likes you she likes you and it likes you เห็นไหมคะว่าประธาน like เติม s ขึ้นมาทันที อันนี้คือเป็นธรรมชาติของโครงสร้าง present simple tense นะคะ ต่อไปมาดูประโยคที่เป็นปฏิเสธบ้างเด็กๆ เมื่อกี้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา ต่อมาปฏิเสธ เราจะใช้ verb ที่เป็น verb to do เข้ามาช่วยนะคะ verb to do ตามด้วยคำว่า not หรือเราจะคุ้นชินกับคำว่า don't นะคะ ถ้าประธานเป็น I you we they เราจะใช้ don't มาตามหลังประธานในรูปแบบของประโยคปฏิเสธ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประธานเป็นเอกพจน์ he she it การเติม s ยังตามมา ตามมาตรงไหน ตามมาเติมหลัง verb to do Do เติม s ก็กลายเป็น does ดังนั้น does not ตัวที่เราคุ้นชินก็คือคำว่า doesn't โอเคนะคะ he she it ต่อมามาดูตัวอย่างประโยคในรูปแบบปฏิเสธ ดูตำแหน่งของมันค่ะ ตำแหน่งของ do not กับ does not จะอยู่หลังประธาน จากประโยคบอกเล่าของเราคือ they love you เราเอา don't มาวางไว้ด้านหลัง they นะคะ ก็จะกลายเป็น they don't love you แต่ถ้าเป็น he she it ที่เป็นเอกพจน์ก็จะใช้คำว่า doesn't หรือ do เติม s กลายเป็น does does not นั่นเองนะคะ he does not love you หรือ he doesn't love you แต่ทั้งหมดทั้งมวล love จะไม่เติม s เพราะอะไร เพราะ s ย้ายมาอยู่หลัง do เรียบร้อยแล้ว กลายเป็น does นะคะต่อมามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า do not กับ does not do not ก็ยังคงเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ I we they does not ก็จะเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์คือ he she แล้วก็ it ตัวย่อก็ do not เท่ากับ don't นะคะ ส่วน does not เท่ากับ doesn't ต่อมามาดูประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามเราใช้ do เข้ามาช่วยเหมือนเดิมลูก do ในที่นี้คืออะไร do มาวางไว้หน้าประธานนะคะ เวลาตั้งประโยค do นำหน้าประธานที่เป็นพหูพจน์เหมือนเดิมคือ I you we they ส่วน does วางไว้หน้าประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นคือ he she แล้วก็ it ดูตัวอย่างประโยคอย่างชัดๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ they เป็นพหูพจน์ดังนั้นเราใช้ do มาวางหน้า ก็จะกลายเป็น do they love you ถ้าเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์อย่าง he เราก็จะใช้ do เติม s หรือ does does he love you เห็นไหม love ไม่มี s ทั้งสอง เพราะ s ไปอยู่กับ do แล้วนะคะ ต่อไปถ้ามีคำถามก็ต้องมีคำตอบ ตอบตามที่เขาถามนะคะ ถ้าเขาใช้ถามว่า do ก็ต้องตอบ do ถ้าเขาถาม does ก็ต้องตอบ does yes I do no he doesn't โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคก็ต้องตอบ does yes I do no he doesn't โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคให้ชัดๆกันอีกรอบหนึ่งอ่ะ question do you like him ถ้าเขาถาม do ตอบอะไรคะ ตอบ do ก็ตอบว่า yes I do หรือ no I don't เห็นไหมคะ ต่อมาตัวอย่างประโยคที่ใช้ does เขาถามว่า does he like you ถาม does ตอบ does ตอบว่าอะไร yes he does no he doesn't โอเคนะคะอ่ะไหนมาฝึกกันดูค่ะคุณครูจะยกตัวอย่างภาพมาให้5ภาพ หนูลองจับคู่ดูซิว่าครูจะเอาคำไหนไปใส่ภาพอะไรบ้าง อ่ะทีนี้มาดูว่าตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะภาพแรก they they เป็นพหูพจน์ใช่ไหม
ใครที่แต่งประโยคได้แบบไหนอย่า ลืมมาคอมเมนต์ใต้ วิดีโอไว้ให้ครูได้ดูด้วยนะคะ
play ไม่เติม s ดังนั้นประโยคนี้คือ they play จบ
สำหรับใครที่ยังแต่งไม่ทันไม่เป็นไรลองเช็ค
ต่อไป อันที่สองครูใช้คำว่า like
ประโยคที่ครูลองแต่งกันดูค่ะ ว่า
I like watermelon I เป็นพหูพจน์
ประโยคที่ครูแต่งกับประโยคที่เราคิดไว้ใช้ประธานกับ
กริยาไม่เติม s ต่อไปข้อ 3 she is happy
ที่สอดคล้องกันหรือเปล่านะคะ นอกจากนั้นนักเรียนยังสามารถเอาประโยคบอกเล่าตัวนี้นะคะไปแปลงเป็นประโยคคำถามและก็ปฏิเสธ
ข้อ 4 she eats candy she เป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม
เพื่อความจอที่โรงเรียนกันดูเนาะ
s เห็นไหมคะ แล้วก็ข้อ 5 he loves to smile he เป็นเอกพจน์ดังนั้น
สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
love ต้องเติม s
วันนี้ครูไปแล้ว
นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนแล้วเข้าใจบ้างไหม ถ้ายังมีคำถามหรือยังไม่เข้าใจข้อไหนสามารถ inbox เข้ามาถามครูได้ในเพจได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย